ASTS Mobile ทำอะไร เป้าหมายหลัก ให้มือถือธรรมดาเช่น iPhone หรือ Android ทั่วไป สามารถโทรศัพท์ ส่งข้อความ เล่นเน็ต ได้โดยตรงกับดาวเทียม โดยไม่ต้องมีเสาสัญญาณมือถือพื้นดิน เทคโนโลยีของเขา ใช้ดาวเทียมที่ชื่อว่า Bluebird และ BlueWalker ดาวเทียมเหล่านี้จะลอยอยู่ในวงโคจรต่ำ ทำหน้าที่เป็นเหมือนเสาสัญญาณมือถือลอยฟ้า มือถือทั่วไปจะจับสัญญาณจากดาวเทียมได้โดยตรง ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหรือซิมใหม่เลยครับ พาร์ทเนอร์ใหญ่ระดับโลก ASTS Mobile ร่วมมือกับบริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่เช่น AT&T สหรัฐ Verizon สหรัฐ Vodafone ยุโรป Telefonica สเปน ซึ่งจะช่วยให้บริการครอบคลุมพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณมือถือ เช่น กลางทะเล พื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ภัยพิบัติ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ถ้า Starlink ของ SpaceX ให้อินเทอร์เน็ตผ่านจานดาวเทียม ASTS Mobile ให้มือถือธรรมดาจับดาวเทียมได้เลย พูดง่ายๆคือ Starlink เน็ตบ้านผ่านดาวเทียม แต่ ASTS มือถือใช้เน็ตผ่านดาวเทียมได้ตรงๆ